สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกับช่องลุงปิยะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เราเก็บของแล้วพี่น้อง เตยลาเสร็จแล้วก็เก็บของบาด เจ็บคอหลายพี่น้องครับ มา ถึงเหนือภาคอีสาน มันเซาหนาวไป ที่ถึงนี่ โอ้ยพี่น้องว่ามันป่วย เซาหนาว อากาศก็เปลี่ยนแปลงดู๋ดู๋ เลยบ่สำบาย โอ้ น้องมองเช้าอีกเพิ่ม เดี๋ยวแดดก็ขึ้นแล้วครับนี่ อากาศก็ มันเป็นแบบพอดีครับ บ่ร้อนบ่หนาว แต่ว่า ช่วงที่เราไปเล่นมาว่างหั้นน่ะ ช่วงบุรีรัมย์หนาว ดึกช่วงดึกมาสิหนาวนะครับ เปลี่ยนอีกแล้ว อากาศเปลี่ยนแล้ว บ่สำบาย เจ็บคออีกแล้วผม ยูมิก็แล้วแล้วล่ะครับ ยูมิเรา
ไปเลย
เก็บของแล้ว
ว้ายผมผมเคยจะพี่ร้ายมือแล้ว แต่แล้วทีนี้ผมไปผมไปหาอะไรสายซอยมูดีกว่า <laughs> ซอยยิ้มผมดีกว่า
กำลังอั่นเอารถมาเอาของครับ ยัง ยัง
ตามหาคน งาม
นำหาผู้ใด มันบ่มีให้นำหาแล้ว
อุ้ยมันเป็นแผงไปหรอ พี่เต
ก็เว้าไป โว้ย กำลังเอารถมาเก็บของ เดินทางไปสกลครับผม
ตามหา คนงาม
นี่พระเอกเขาครับพี่น้อง
อ๋อคือว่าอั่น ไป อั่น อั่น นัดผู้สาวไปห้องน้ำติว่า ว่าติ ว่าคือมื้อแลงอะ
ผมไปจับพ่อหำเลยผมฟ้าวแล่นหนี
หว่างแลง โอ้ แม่นบ่
อืม
ว่าอยู่ว่าคือ
สาวฝั่งลาว
ว่าอยู่คือเห็นนอน อั่น อยู่ลำโพงฝั่งพี้
เอ้อผมบ้าผมนอนนี้
เอ้าติ เอ้า คนละคนติ
หนักแล้ว
โอ
โอ้้ย
ยว่ะ
เป็นไงอ้ายเมื่อคืน
เมื่อคืน
ได้การบ่
ได้การเลย แสบหู
ควันสโมกอิหยังนั่นบ่
จนหูอื้อ จนนอนหลับเนาะ
เอ้า <laughs> เขาเริ่มสิเว้ากันบ่รู้เรื่องแล้วเดะ
เมื่อคืนควันสโมกแบบอย่างดี เออ มีช่วงเพลงหนึ่งเนาะ เอิ้นเพลงน้องรักแพงน้องขึ้นมาเนาะ
เออ
โอ้โฮ จักลมมาแต่ไส <chuckles>
เออ ลมพัดมาวีวี เอ้า แบบใดวะ
พัดก็พัดอีหลี
อืม
ใบไม้เต็ม
จน ขนลุกเนาะ
แม่น ปวดขี้วะอะ
เอ้า
อะ บ่แม่น
นึกว่าขนลุกแบบตกใจ
แม่น ตกใจ ตกใจอยู่ เมื่อคืน
แบบอึ้งอึ้ง มันอยู่ อยู่ช่วงอั่นท่อนอั่นลมพัดมาวีวีพอดีเนาะ เอ้า ผู้ใดสิบ่ขนลุกเนาะ
โอ้ ฝุ่นหลาย ไปก่อน ไปก่อน
ไปไปไปพ้อกัน
พ้อกัน
หน้างาน สกลนคร
กาฬสินธุ์ ฮะ
กาฬสินธุ์ติ เอ้า เราไปหม้องเดียวกันบ่น่ะ
เอ้า สกลติ
สกลมันบ่ สกล สกลบ่อ้ายเฟ้ย
อ้าย
เราไปไสน่ะ สกล จะไปจะไปหยังกาฬสินธุ์
อ้ายสกล อ้ายเราเดะนี่
เต็งก้า
เราเราเราไปกาฬสินธุ์บ่เอ๊ยสกล
ฮะ ไปสกลไปยังกาฬสินธุ์ด้วยเนี่ย
เออ อำเภอฆ้องชัย
ไปยังกาฬสินธุ์
เริ่มเว้ากันบ่รู้เรื่องแล้วเรา
เซาเซา อยู่นำอย่าเซาอยู่นำกันจักสองมื้อ อยู่นำกันหลายมื้อโพดเว้าบ่รู้เรื่อง เอาเสาทัดลงครับพี่น้อง พี่น้องก็โอ้มาให้กำลังใจถึงฝั่งลาว ถึงฝั่งไทย ถือว่าหลายเติบครับ อยู่ม่วนนำกันจนฮอดตอนสอดแจ้ง เพราะว่าเพิ่นกลับบ้านบ่ได้ เพิ่นข้ามกลับบ้านบ่ได้เพิ่นก็ต้องเลยอยู่ฮอดแจ้งนะครับผม นี่หลายคนเพิ่นก็ไปแล้ว พ้อกันอีกทีหนึ่งหน้างานครับ แลงพู้นล่ะสกลนครนะครับ บ่แน่ใจเราไปอำเภอหยังพ่อ
พันนา
ฮะ
พันนานิคม
มันนาลิธิไกร
พันนานิคม
พากันเปลี่ยนชื่อ อำเภอเขาครับ
ไอ้คนไอ้ทีมงานนักดนตรี
ตายแล้ว
คนของทีมงานนักดนตรี เห็นบ่นะจอดอยู่
โอ้ แทบช็อกแทบช็อก เบ้าแล้วขนของไหม <laughs>
รถนักดนตรี
รถนักดนตรี
ซอออกให้ไหมซอออกให้ไหม แต่ซอออกอีหลีอยู่ พกพาได้อีหลี
ได้ไปของผู้ใดไหมเนี่ย
เอ้ยชื่อคือจังนั้นซุ่มเขาเจ้าขายมีดไหม
ได้ไปเอาของผู้ใดมา ครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับ เจอกันอีกทีหน้างานนะครับ สกลนครนะครับ ขอกราบสวัสดีครับ